ความเพียรในทางพระพุทธเจ้าสอนก็คือว่าท่านจะสอนถึงเรื่องความพอดี ภาษาพระเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา คำว่ามัชฌิมาเป็นภาษาบาลีเราก็ไม่รู้คือทางกลางบ้าง สุดท้าย เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยัง ท่านจะพูดเสมอว่าหลวงปู่มั่นสอนอย่างนี้นะ สอนว่ามัชฌิมาแปลว่าทางพอดีหรือว่าความพอดี ความพอดีเป็นยังไงเหมือนคนใส่เสื้อผ้าที่มันตัวเล็กๆใส่ผืนตัวใหญ่ๆมันก็หละหลวมก็เดินไปก็เถอะทะนี่คือมันไม่พอดี แต่ถ้าตัวเล็กๆเนี่ยคนตัวอ้วนๆใส่ตัวเล็กๆมันก็คับแคบเดินก็มันก็ลำบากอันนี้เรียกว่าไม่พอดี ทีนี้คนจึงไปตัดร้านค้าที่มันตัดมันเข้ารูปร่างพอดีอันนี้เรียกว่าพอดีเป็นอย่างนี้เขาก็เลยใส่โอ้ยพอดี หุ่นก็ดีๆมันก็เข้ากันน่ะแต่ถ้าหากว่า ไม่พอดีก็ดูมันออกแล้วเอาเด็กมาใส่เสื้อผ้าผู้ใหญ่มันเป็นยังไงมันก็ไม่พอดี ทีนี้ผู้ใหญ่ไปใส่เสื้อผ้าเด็กมันก็ไม่พอดีอีกมันก็คับแคบนี่เรียกว่าความไม่พอดีเพราะฉะนั้นความพอดีอยู่ที่การพอเหมาะพอดีเสื้อผ้าถ้ามันพอดีมันก็ดูดีอะไรก็ตามที่เราทำแล้วมันพอดีแล้วจะรู้ได้ยังไงทีนี้เราก็ต้องทำแล้วทำอีกเหมือนไปเรียนหนังสือเด็กๆไปเรียนหนังสือครูเขาก็ให้เรียนอ้าวชั่วโมงนี้นะเรียนอันนี้นะเรียนอันนี้นะพอเรียนแล้วเหนื่อยไหมนักเรียนโอ้เหนื่อยแต่ถ้าตามใจนักเรียนมากไปก็ทำให้นักเรียนขี้เกียจ ก็ไม่ดีอีกอ้าวหนูต้องขยันหนูอยากได้ความรู้ใช่ไหม หนูต้องอ่านอ่านแล้วอ่านอีกเขียนแล้วเขียนอีกคือทำให้มันถูกต้อง ถ้าหากว่าถูกต้องแล้วความพอดีเกิดขึ้นมันสำเร็จ เพราะฉะนั้นการทำอะไรก็ตามจะเป็นนักกีฬาประเภทไหนก็ตามเขาต้องซ้อมแล้วซ้อมอีกซ้อมอยู่นั่นแหละ อย่างเขาเล่นยัดห่วงนะโยนฟังไปเข้าห่วง โอ้โยนกี่ครั้งมันถึงจะเข้าห่วงนะวอลเลย์บอลนะ หรือว่าบาสเกตบอลก็เหมือนกัน มันต้องโหซ้อมแล้วซ้อมอีกจะเป็นนักกีฬาประเภทใดก็ตาม อย่างเช่นเขากำลังฮิตกันเนาะเด็กๆก็ต้องไปเล่นกีฬาสิมันถึงจะดีผู้ปกครองก็ต้อง คิดว่าสนับสนุนให้เด็กๆนี่ไปเรียนรู้เรื่องกีฬาเขาจะห่างไกลยาเสพติดเขาว่าอย่างนั้นเพราะว่าพอไปทำกิจกรรมแล้ว ทางภาษาวิทยาศาสตร์เขาบอกว่ามันมีสารเอนโดรฟินออกมาสารแห่งความสุขเล่นกีฬากีฬากีฬาเป็นยาวิเศษนะแก้กองกิเลสทำคนให้เป็นคนเพราะอะไรมันทำให้คนมีความสุขโอ้เล่นโอ้ยสนุกสนานไปเจอเพื่อนโอ้คนนั้นก็มาคนนี้ก็มาโอ้ยเพื่อนเพื่อนเจอกันแหมดีใจเอาไปเล่นกีฬากันโอ้โห นี่คือสัมมาวายามะพยายามในทางที่ถูกต้อง แล้วก็ไม่เกิดความเสียหายพ่อแม่ก็ดีใจเด็กๆก็ได้กำลังไม่อ่อนแอไม่เป็นคนขี้โรคนี่คือเพียรในทางที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นนักมวยก็เหมือนกันนักมวยนักกีฬาประเภทใดก็ตามน่ะถ้ามาฝึกซ้อมนะซ้อมครั้งเดียวโอ้ยเทรนเนอร์ไม่ยอมหรอก ต้องซ้อมกี่ครั้งท่านเทรนเนอร์โอ้ยจะชกขึ้นแต่ละครั้งคุณต้องซ้อมอย่างน้อย100 ครั้งขึ้นไปน้อย100 ครั้งยังน้อยไปนะ150 ครั้ง200 ครั้งไอ้มั่นใจแล้วเทรนเนอร์ก็มั่นใจตัวเองก็มั่นใจเพราะว่าซ้อมมามาก ถ้าหากว่าซ้อมน้อย ไปสู้เขาไม่ได้หรอกเพราะนั้นเราจะทำอะไรก็ตามเป็นนักเรียนนักศึกษาเป็นผู้ปกครองอย่างทำกับข้าวเนาะ โอ้ยกว่าจะอร่อยเนี่ยต้องชิมแล้วชิมอีกโอ้ยเค็มไปโอ้เปรี้ยวไปโอ้จืดไป ทำแล้วทำอีกในที่สุดมันก็เกิดการเรียนรู้นี่คือพยายามในทางที่ถูกต้องทีนี้ความพอดีมันเกิดตรงไหนเนี่ย เกิดจากประสบการณ์ที่ทำแล้วทำอีกเราจะรู้เพราะฉะนั้นการรู้นี่มันไม่ใช่เกิดจากการเดานะ มันเดาไม่ถูกแน่ต้องทำเองพอทำแล้วก็เราจะเข้าใจว่าโอ้มันพอดีอยู่นี่อย่างเรา ไปซ้อม ไปเล่นอะไรก็ตามเป็นนักฟุตบอลนักตีกอล์ฟนักเทนนิสซ้อมแล้วซ้อมมันเหนื่อยโอ้ยได้ทำไหวไหม ถ้าหากว่าไหวก็แสดงว่ายังพออยู่แต่ถ้ามันเหนื่อยมากโอ้ยไม่ตีไม่ขึ้นแล้วนั่นแสดงว่ามากไป เราก็พักได้ครูครับเทรนเนอร์ครับผมเหนื่อยมากผมขอพักหน่อยเขาก็ให้อนุญาตนะ นี่คือความพอดีแต่นี่ เราก็เพลินนั่งเพลินที่นี่โอ้ยได้เวลา5 นาทีแล้วเนี่ยคุณทำไมไม่มาซ้อมล่ะ มันกำลังมันค่ะ <laughs> มันในที่ต้องไปเล่นไลน์อ่ะเล่น TikTok เพลินอ่ะอันนี้เสียเวลามาก ครูก็ต้องไปกำชับนี่หมดเวลาแล้วต้องมาซ้อม ถ้า นักกีฬาให้ความสนใจกับเทรนเนอร์มันก็ไปด้วยกันได้เพราะนั้นคนเราถ้าหากว่าซ้อมตัวเองไม่มีเทรนเนอร์ไม่มีครูไม่ค่อยสำเร็จหรอกจะสำเร็จก็ยากเพราะอะไร มันมีตัวตัวหนึ่งตัวขี้เกียจ มีทุกคนมีทุกคนคนขี้เกียจมีทุกคน แต่ถ้าหากว่ามีครูมาฝึกได้เวลาแล้วต้องไปซ้อมอย่างนี้ ครูบังคับหน่อยก็ไปเพราะนั้นจึงให้พ่อแม่เนี่ยส่งลูกไปเรียนซะไปตามโรงเรียนต่างๆถ้าหากว่าพ่อแม่ไม่ส่งไปนะเด็กจะแวะไปทางอื่นเดี๋ยวนี้สิ่งยั่วยวนมันเยอะห้างสรรพสินค้าก็เยอะแหล่งบันเทิงก็เยอะมันจะแวะไปปัจจุบันนี้ก็แวะไปเยอะเลยนะ เพราะฉะนั้นนี่คือเพียรเหมือนกันแต่ไม่ใช่เพียรไปโรงเรียนเพียรไปที่อื่นอันนี้เสียคนมาเยอะแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องไปให้มันถูกที่ เราต้องการซ้อมก็ต้องซ้อมในประเภทไหนเราจะเป็นครูสอนเราจะเป็นนักเรียนเราจะเป็นนักศึกษานี่เรียกว่าเพียรพยายามให้มันถูกต้อง ถ้าหากว่าผิดก็เพียรไปขโมยของเขาเพียรไปดูถูกเขาเพียรเอาเปรียบเขาเพียรในทางที่เสียหายน่ะผิดทั้งนั้นเพราะอะไรนำความเดือดร้อนมาตัวเอง และพ่อแม่ก็เดือดร้อนด้วย อย่างคน เพียรไปปล้นไปขโมยไปทำผิดอ่ะในที่สุดมันได้เงินไม่ได้ แต่ว่าได้นะมันทางผิดพอได้มาแล้วเนี่ยคุณต้องหลบหลบซ่อนๆก็รู้ว่าคุณขโมยมาคุณทำผิดอ่ะ เห็นพ่อแม่รู้ยิ่งเดือดร้อนเลยทำไมลูกไปทำอย่างนี้ แม่เดือดร้อนพ่อเดือดร้อนทีนี้ตัวเองก็หลบๆซ่อนๆเนี่ยนี่คือเพียรในทางที่ผิดเพราะฉะนั้นสัมมาวายามะคือเพียรในทางที่ถูกต้อง พอเพียรในทางที่ถูกต้องโทษก็ไม่มีเงินก็ได้ความสุขก็ได้ อาชีพก็มีอันนี้ทำให้เจริญรุ่งเรือง ส่วนคนที่เพียรในทางที่ผิด มันก็เจริญรุ่งเรืองเหมือนกันแต่ว่า ในทางเสียหายแล้วก็ต้องไปอยู่ในป่าในเขาอยู่ในเมืองอย่างสง่าผ่าเผยก็ต้องหลบๆซ่อนๆอย่างเช่นคนมีนกสองตัวเนาะ ตัวหนึ่งไปอยู่กับฤาษี เรียกว่านกแขกเต้าก็ได้ไปอยู่กับฤาษีฤาษีก็สอนธรรมะเวลาคนมานะต้องต้อนรับเขานะเชิญค่ะเชิญครับมานั่งตรงนี้เดี๋ยวจะเอาน้ำให้ดื่ม อันนี้ ก็มีวันหนึ่งมีพระราชามา แต่เขาไม่รู้ ก็มีนกตัวหนึ่งที่ไปเทรนไปอยู่กับโจรน่ะ โจรก็บอกว่าถ้าเห็นคนใส่เสื้อ หล่อๆเท่ๆมี นาฬิกาหรูๆ3 อัน 4 อันก็ว่าไปแล้วก็มีสร้อยคอทองคำแต่งตัวเยอะๆบอกนะ อันนั้นมันรวยเราจะไปปล้นมัน แต่นกมันก็รู้สิเพราะว่าได้สอนแล้วได้รับการถ่ายทอดอย่างดีมันก็ไปสิไปจ้องดูมาแล้วมาแล้วพระราชามาสมัยก่อนเนาะพระราชาต้องไปล่าเนื้อ ก็ มีบริวารไปด้วยแต่ว่าเนื้อมันมาทางนี้พระองค์ก็ควบม้าไปอย่างเร็ว บริวารตามไม่ทัน พอตามไม่ทันแล้วก็ปรากฏไปโดยพระองค์เดียว บุกไปถึงที่ของโจรทีนี้ พอเหนื่อยแล้วก็โอ้ยตามเนื้อไม่ทัน ก็เลยเหนื่อยพอเหนื่อยแล้วก็นอนพักใต้ต้นไม้ ไอ้นกที่เป็นนกที่หัวหน้าโจรเลี้ยงไว้ มันก็บินจ้อยไปหาโจรโจรครับหัวหน้าครับหัวหน้าครับมาแล้วมาแล้วผมเจอคนที่มีใส่สร้อยคอทองคำเต็มเหลืองอลามเลยมันอยู่ที่ไหนนอนอยู่นู่น ทีนี้ไอ้นกตัวนี้มันคุยนะ มันคุย ก็ได้ยินเสียงที่มันก็ไม่ไกลเท่าไหร่หรอก มันก็รู้ทันทีโอ้พระราชารู้อุ้ยที่นี่ไม่ปลอดภัยแน่ๆนกมันว่าอย่างนี้สงสัยต้องมีซ่องโจรแน่ๆถ้าเราอยู่เนี่ยโจรมาปล้นเราแน่ ก็ลุกขึ้นเห็นพระองค์ลุกขึ้นก็ เดินไปที่อื่น พอเดินไปที่อื่น หัวหน้าโจรก็มาเอ้าไหนอยู่ไปไหนแล้วมันนอนอยู่นี่ไม่รู้ไปไหนแล้ว ก็หาไปไม่เจอพระราชาก็ไปอีกที่หนึ่ง ทีนี้นกเป็นนกที่พระฤาษีสอน พระฤาษีก็สอนว่าถ้าเห็นคนมาต้อนรับให้ดีนะเชิญครับเชิญมาทางนี้ครับ มีฤาษีเทศธรรมะให้ฟังนะมาสวดมนต์ก็ได้นะครับมานั่งสมาธิก็ได้นะครับเฮ้ย พระราชาก็มองซ้ายมองไม่มีคนเนี่ยเอ้านกโอ้โหเจอนกอ้าว พอนกเชิญแล้วก็ต้องไปสิเข้าไปหาพระฤาษีพระฤาษีก็โอ้ ดีโยมมาแล้วก็ดีแล้วแต่พระฤาษีไม่รู้ว่าพระราชามานะไม่รู้ก็เลยต้อนรับอย่างดีดีแล้ว นี่บ่งบอกว่า ถ้าหากว่า คนเรา ไปเจอเพื่อนที่ไม่ดีเพื่อนก็จะพาไปในทางเสียหาย ถ้าเจอเพื่อนที่ดีเพื่อนที่ดีก็จะพาไปในทางที่ถูกต้องนี่คือเพียรในทางที่ดีกับทางที่ไม่ดีทางที่ไม่ดีก็คือพยายามไปปล้นไปจี้ไปดูถูกไปเหยียดหยามคนอื่นเขาไปใส่ร้ายคนอื่นเขาไปหาเรื่องคนอื่นเขานี่เขาต้องพยายามแล้วพยายามอีก โน้มน้าวจิตใจคนนั้นให้เชื่อว่าทางนี้ดีที่จริงมันไม่ดี ส่วนทางหนึ่งโน้มน้าวว่านี่คุณต้องมาทางนี้เพื่อที่จะทำให้คุณนี่ ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะฉะนั้นจึงมี คนที่เอาเปรียบกันในโลกนี้ ไม่ว่าที่ไหนในโลกเนี่ย ถ้าหากว่า คนอยากรวยทางลัดเนี่ยเขาก็ต้องพยายาม หาหนทางที่จะได้ง่ายๆจะได้ด้วยเล่ห์ด้วยกลด้วยมนต์ด้วยคาถาด้วยหาวิธีการแย่งชิงเอามันก็มีก็ได้ตังค์เหมือนกันแต่ว่าได้มาแล้วเป็นยังไง เข้าคุกสิ <laughs> โดนจับแต่ถ้าไม่เข้าคุกก็เหมือนพวก ขายยาบ้าเนาะพวกยาบ้าต่างๆนี่โอ้ทำครั้งแรกโอ้ได้เงินดีจังเลยไม่เป็นไรปลอดภัยครั้งที่สองครั้งที่สามเอาโดนแล้วสิเนี่ย เขารู้ว่าเรา เอาในทางที่ผิดนะได้เงินมาเยอะนะแต่ว่า ทางรัฐบาลเขาก็บอกว่าอันนี้มันเป็นผิดกฎหมายอย่าไปทำแต่คนนี้ก็ไปบอกว่านี่แหละคุณอยากรวยทางลัดใช่ไหมล่ะ เอาทางนี้คุณต้องพยายามหน่อยหลบๆซ่อนๆหน่อยแล้วในที่สุดปรากฏว่าทำได้จริงๆด้วยได้เงินมาครั้งแรกโอ้ 20,000 โอ้ 30,000 ครั้งที่สามโดนจับ อีเที่ยวนี้ครอบครัวก็แตกแยกพ่อแม่ก็เสียใจตัวเองอยู่ในคุกทำอาชีพอะไรทำค้าขายก็ทำทางค้าขายให้มันถูกต้องศูนย์การค้าก็มี โรงพยาบาลก็มีโอ้ยอาชีพไม่เยอะแยะเรียกว่าสัมมาอาชีพไม่ทำให้ใครเดือดร้อนตัวเองก็ไม่เดือดร้อน ญาติพี่น้องก็ไม่เดือดร้อนนี่ว่าสัมมาอาชีพเพียรทำไปเถอะแล้วคุณก็ได้เงินมาโดยสุจริตแล้วคุณก็ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆคุณเดินไปที่ไหนก็สง่าผ่าเผย ลักษณะนี้เรียกว่าเพียรในทางที่ถูกต้องพระพุทธเจ้าแนะนำอย่างนี้ข้อสำคัญเพียรไม่ให้ จิตของตัวเองนี่ขุ่น คนเรานะถ้าหากว่าเครียดถ้าหงุดหงิดถ้าเบื่อถ้าเซ็ง การคิดอยากเครียด ที่จะทำให้ตัวเองไม่พอใจที่จะไม่พอใจคนอื่นเนี่ยเราคิดกี่ครั้งเอา ไม่ต่ำกว่า2 ครั้ง3 ครั้ง4 ครั้ง นี่พยายาม ทำตัวเองให้คิดปรุงแต่งในทางลบ คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกนอนก็คิดนั่งก็คิดไปแล้วก็คิดคิดในทางที่จะเอาเปรียบคนอื่น คิดมากไปมันก็ทำให้จิตที่ใสๆกลายเป็นจิตขุ่น ที่จิตใสมันเป็นบุญท่านว่าอย่างนี้จิตขุ่นมันเป็นบาปเรากำลังทำให้ตัวเองเป็นบาปเพราะอะไรหนึ่งทำให้จิตมัวหมองสองทำให้จิตขุ่นสามทำให้จิตดำจิตมืดพอจิตดำจิตมืดเป็นยังไง อารมณ์ก็ไม่ดี ด่าคนนั้นด่าคนนี้ สามีก็ด่าได้นะถ้าภรรยาจิตไม่ดี สามีก็โอ๊ยทำไมด่าเช้าด่าเย็นก็จิตภรรยาไม่ดี คิดในแง่ลบบ่อยๆมันก็เลยเกิดความโมโหร้ายขึ้นมา ทีนี้พอสามีเข้ามาบ้านแทนที่จะต้อนรับไม่ต้อนรับแล้วโน่นน้ำอยู่ในครัวไปในตู้เย็นอยากไปก็เอา <laughs> แต่ถ้าหากว่าจิตภรรยาดีโอ้พี่นั่งก่อนนะเดี๋ยวน้องจะเอาน้ำมาให้นะ รู้ว่าพี่มาเหนื่อยๆพี่จ๋าพี่จ๋านั่งเถอะมันก็เอาน้ำไปให้โอ้ยสามีเหนื่อยๆโอ้ยทำไมดีกับเราอย่างนี้ทุกวันด่าเอาดาว <laughs> อย่างนี้ นี่คือเพียรพยายามเอาใจสามีสามีก็ใจดีสิโอ้ภรรยาเราทำไมดีแท้ เพื่อนก็เหมือนกัน เพื่อนก็มีหลายประเภทเพื่อนปอกลอกพูดเอาแต่ได้เพื่อนพูดมาก หาเรื่อง ในทางที่ไม่ดีมาเล่าสู่กันฟังอันนี้ก็พยายามเหมือนกัน การพยายามอย่างนี้เรียกว่า มิจฉาวายามะ พยายามในทางที่ผิด พระเจ้าไม่สนับสนุนพระเจ้าตรัสว่าสัมมาวายามะคือเพียรในทางที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเพียรระวังสิ่งที่ทำให้จิตขุ่น ประเภทใดก็ตามถ้าทำให้จิตขุ่นท่านบอกว่ามันจะกลายเป็นจิตจุดดำขึ้นมาเรื่อยๆพอดำมากๆๆด่าก็ได้ ตบต่อยก็ได้ สาเหตุมาจากอะไร จิตดำ จิตดำมาจากอะไรคิดซ้ำๆในแง่ลบ เรื่องอะไรก็ตามถ้าคิดครั้งเดียวมันก็ไม่ดำเหมือนน้ำที่มันใสๆเราหยดสิ่งสกปรกไปดำแป๊กหนึ่งแต่ไม่นานมันก็เจือจางแต่ถ้าหยดบ่อยๆที่นี่ จากน้ำใสๆก็ดำขึ้นดำขึ้นดำขึ้น จิตใจก็เหมือนกันเราคิดในแง่ลบโอ้ยทำไมชีวิตของเราไม่ประสบผลสำเร็จโอ้ยชีวิตของเราทำไมล้มเหลวโอ้ยชีวิตของเราทำไมเป็นอย่างนี้โลกนี้ไม่ยุติธรรมโลกนี้น่าเบื่อแหม มันคิดในแง่ลบอย่างนี้ ถ้าคุณคิดอย่างนี้จุดดำกำลังเกิดขึ้น เหมือนเอาน้ำสกปรกมาหยดลงใส่น้ำใสหยดแล้วหยดอีกน้ำใสมันก็จะกลายเป็นน้ำสกปรกได้ใจก็เหมือนกันถ้าเราคิดในแง่ลบแน่นอนล่ะมันจะขุ่นไปเรื่อยๆขุ่นมากเข้าจิตใสกลายเป็นบุญจิตขุ่นกลายเป็นบาปพอกลายเป็นบาปแล้วก็นอนก็ไม่ได้แล้วทีนี้โอ้ยเครียดปวดหัวกินข้าวก็ไม่อร่อยอย่างนี้เรียกว่าจิตดำแล้ว เพราะฉะนั้นเพียรพยายามละสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นและพยายามทำสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นทำยังไงทีโอ้ยคิดฟุ้งแต่งฟุ้งซ่านมากแล้ว หลับตาซะหน่อยเนาะ นี่หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็นี่กลับมาอยู่ตัวเอง เป็นการกรองอารมณ์ เพราะฉะนั้นในสมัยก่อนเนาะเขาเรียกว่า พ่อแม่เคยสอนว่า เวลาโกรธใครเวลาโมโหให้แก่ใครเนี่ยให้นับ1 ถึง 10ถ้านับ1 ถึง 10ได้ความโกรธจะลดลงไปทันทีในที่นี้หมายถึงการกรองอารมณ์ อารมณ์นี่เป็นอาหารของใจ บางคนไม่รู้นะ อาหารของกายมีเยอะแยะ ทีนี้อาหารของใจ มันทำให้คนสุขก็ได้มีความสุขนะ คนจะมีความสุขก็เพราะอารมณ์ คนจะมีความทุกข์ก็เพราะอารมณ์คนจะเสียใจก็เพราะอารมณ์อีกคนจะโกรธกันก็เพราะอารมณ์อีกเพราะนั้นคนตายเพราะอารมณ์ก็เยอะแยะเกิดจากอารมณ์ไม่ได้กรอง แต่ถ้ากรองปั๊บหายใจเขาก็รู้นับหนึ่ง หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกมันเย็นแล้วสิเนี่ย พอเย็นปั๊บอารมณ์ดีเกิดขึ้นโอ้ยช่างมันเถอะจะด่าก็ด่าไปจะว่าก็ว่าไปนี่คือการกรองอารมณ์ พยายามที่จะกรองอารมณ์ตัวเองให้เกิดความใสให้ได้ตอนที่มันโกรธคือคุณ เพราะคุณมากๆนี่โอ้ย มันจะอยู่ไม่ได้จะต้องเดินเข้าไปหาคนนั้นก็ไปตบไปต่อยไปเตะคนอื่นเขา นี่คือการทำจิตให้ขุ่น จิตขุ่นก็เลยกลายเป็นบาป จิตใสก็เลยกลายเป็นบุญเพราะฉะนั้น เราเพียรพยายามละในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็ทำสิ่งที่ถูกต้อง มีอะไรบ้างอ่ะ สัมมาอาชีพเป็นนักมวยก็เป็นอาชีพได้ฟุตบอลก็เป็นอาชีพได้ทุกวันเนี่ย โอ้ยนักมวยประเภทไหนดิโอ้ยเขายังมี การแข่งขันกันเยอะแยะนะนี่คือสัมมาอาชีพแต่คุณก็ต้องซ้อมเยอะๆ คุณต้องซ้อมแล้วซ้อมอีกการซ้อมนี่เองคือสัมมาวายามะ คุณจะเป็นนักเรียนนักศึกษาที่ดีคุณต้องอ่านหนังสือต้องเขียนทั้งอ่านทั้งฟัง ปัญญาพระเจ้าตรัสว่าเกิดขึ้น3ทาง 1. สุตตมยปัญญาปัญญาเกิดขึ้นจากการฟัง ฟังแล้วฟังอีกถ้าทำได้อย่างนี้นะ ก็จะทำให้เรานี่เข้าใจได้ เพราะนั้น ปัญญาเกิดขึ้น3ทาง1ฟัง2คิด3ทำด้วยการลงมือทำแล้วคุณก็จะประสบผลสำเร็จ นี่เรียกว่าการ พยายามในทางที่ถูกต้อง ในทางพุทธศาสนานี่ เรียกว่าสัมมาวายามะคือมีความเพียรในทางที่ถูกต้องไม่ว่าอาชีพอะไรก็ตาม เป็นนักเรียนนักศึกษาเป็นแม่ค้าเป็นผู้ทำงานในออฟฟิศเป็นผู้ตีกอล์ฟเป็นผู้เล่นเทนนิสเป็นผู้วอลเลย์บอลเป็นเซปักตะกร้อเป็นนักมวย ทุกประเภทขอให้คนนี่ตั้งใจทำ เมื่อคนตั้งใจทำก็ต้องฟังเทรนเนอร์ครูสอน เขาบอกให้ทำเท่านี้ชั่วโมงคุณก็ต้องพยายามทำมันขี้เกียจว่าทุกคนล่ะ แต่ขี้เกียจเราก็ต้องรู้ว่าเป้าหมายของเราอยู่โน่น ทีนี้มันเหนื่อยไหมเหนื่อยแน่นอนทำงานอะไรไม่เหนื่อยเอาในโลกนี้แม้แต่นอนยังเหนื่อยเลย <laughs> เพราะฉะนั้น การนอนมากๆก็ไม่ดี นั่งมากๆก็ไม่ดียืนมากๆก็ไม่ดีเดินมากๆก็ไม่ดี ทุกอย่างมันต้องพอดีมันถึงจะเป็นสัมมาวายามะคือความพอดีคือความลงตัว จะอาชีพอะไรก็ตามจะทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นการเป็นนักเรียนนักศึกษาเป็นนักกีฬาหรือว่าประกอบอาชีพอะไรเพราะฉะนั้นสัมมาวายามะคือความเพียรที่ถูกต้อง ไม่ต้องทำมากและก็ไม่ต้องทำน้อยความพอดีมันมี เพราะฉะนั้นเราต้องฝืนฝึกแล้วฝึกอีกนั่นแหละจะประสบผลสำเร็จ